เอาละครับผมมาตามต่อกันใน part ที่สองนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมกับชาววัยรุ่นนะครับผมวัยรุ่นอเมริกาวัยรุ่นไทยแล้วก็วัยรุ่นอินเดียนะครับผมที่รักหมากล้อมทุกท่านนะครับผมก็รับชมเกม แอล จี อยู่นะครับผมใน part ที่สองนะ ปะทะกับเต๋านะโอเคครับหลังจากเนี้ย คมยายเนี่ยเม็ดที่เก้าสิบหกเนี่ยคมยายเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่านะครับผมดำเนี่ยกำลังเล็งและ ก้อนนี้นะครับผมก้อนนี้แล้วนะครับผม ถ้าสมมติว่าถ้าขาวอ่ะไม่ได้เดินอะไรผิดพลาดเลยนะครับผมดำไม่มีโอกาสที่ชนะน้อยมากนะครับผม โดยแบบไม่รู้ว่า แต่โดยคนบรรยายเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าขาวเนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยจะตายยังไงนะครับผมจะมีโอกาสตายได้ยังไงนะครับผมอืมโดยเขาก็บอกว่าสมมติว่า ดำเล่นอย่างนี้ล่ะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อ่ะ โจมตีใช่ไหมแปดเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาก็รอดแล้วอ่ะนะครับผมมัน คือแบบ มันรอดอ่ะนะครับผม หรือจะเล่นอย่างนี้ก็หนีออกมาได้เช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวย้อนแป๊บนึงนะ โอเคหนีมาอย่างเงี้ยนะครับผม แปดโชะ อ่ะจึกจึกเนี่ยเขาบอกอย่างเงี้ยมันก็แบบ มันก็สามารถที่จะหนีออกมาได้นะครับผมประมาณนี้นะ ถึงแม้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า ถึงแม้ดำจะเล่นอย่างเงี้ยนะครับผมก็แบบเพื่อขู่ปิดล้อมด้านนี้ให้ได้สนิทเลยนะครับผมไม่ให้แบบเขาวิ่งออกมานะครับแล้วเขารับ และดำเล่นอย่างนี้นะครับผม อ่ะ ปึ๊บอ่ะอย่างเงี้ยเขาบอกว่าถึงจะได้เปลี่ยนอย่างนี้ออกมาเนี่ยเขาเขาบอกว่ามันก็ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนั้นน่ะนะครับผมผลลัพธ์มันก็ไม่ดีสำหรับดำนะครับผมก็ไม่ดีสำหรับดำเลยนะครับผม อ่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่คิดว่าตรงเนี้ยมันจะตายนะครับแล้วรับแบบนี้นะครับปึ๊บ อ่ะ อย่างเงี้ยดำจะสกัดสกัดจุดแล้วเห็นไหมครับเขามีเมเนี่ยคอยรอรออยู่เนี่ยเขาเรียกว่าล่อซ้ายจู่โจมขวานะเราอยากจะตีก้อนเนี้ยเราก็ยังไม่รีบทำเลยแต่เราแบบเสริมกำลังก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับเนี่ยคือข้อแตกต่างนะระหว่าง มือสมัครเล่นกับมืออาชีพนะแล้วหรือไม่ก็แบบดั้งสูงๆกับดั้งเนี่ยเนี่ยคือแบบ คิวอ่ะมันก็ชอบแบบอิเห็นอ่อนแอแล้วตีเลยตีเลยตีเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกใช่ไหมล่ะอืม โอเค พอหลังจากที่เม็ด เก้าสิบเจ็ด เนี่ย นะครับผม ผมยายเนี่ยเขาบอกว่าผมอยากรู้จริงเลยว่าชินซอกเนี่ยจะเลือกยังไงนะครับผมจะเลือกแบบตรงนี้ไหมนะครับผมแล้วก็ค่อยไปหาทางลักษณะนี้นะครับผม แต่แล้วชินซิซอกนะครับผมเลือกที่จะ เล่นนี้เลยนะครับผมก็คือสร้างรอดเลยนะครับผม โดยคมยายบอกว่าสร้างรอดเลยเนี่ยผมคิดว่าเกมเนี้ยขาวชนะแล้วนะครับ <laughs> ก็คือตอนนี้แต้มพื้นที่ขาวน่าจะเยอะมากๆนะครับผมแล้วจนแบบ นะดำมันมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะบ้านเล็กบ้านน้อยเยอะตำแหน่งนี้นะประมาณนั้น หลังจากนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนะครับผมก็ดำเนินต่อนะครับ อ่ะดำก็มาสกัดจุดพื้นที่ของขาวตรงนี้ปุ๊บ อ่าหลังจากที่ หกสิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่าดำเนี่ยดำหนึ่งเนี่ยมันไม่สามารถฆ่าขาวได้นะครับผมจังหวะนี้นะครับผมก็ ถ้าเล่นที่หนึ่งใช่ไหมครับเขาไม่รอช้าเลยเขาต้องออกอยู่แล้วนะครับผม อ่ะเล่นนี่ปุ๊บกอกปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็รอดแล้วนะครับผม หรือจะเป็นอย่างนี้ก็รอดเหมือนกันนะอ่า อย่างเงี้ยสกัดจุดไปเลยนะครับผมสกัดโจะสามอ่ะสามสี่อะไรเงี้ยเห็นไหมครับนี่ก็รอดแล้วนะตัดก็กินนะครับผมก็รอดแล้วนะครับ หรือจะเล่นลักษณะนี้นะครับผม ปึ๊บนะครับผม ก็จะได้อย่างนี้อ่ะถอยนะครับเพราะมันมีตำแหน่งนี้อยู่ไง อ่ะต้องเชื่อมใช่ไหมครับ แล้วก็เล่นนี่นะครับผมเห็นไหมครับอย่างเงี้ย ขาวก็รอดแล้วเช่นกันแต่ตรงนี้จะเป็นเซกิใช่ไหมครับ โอเคต่อนะหลังจากที่ร้อยเจ็ดตำแหน่งนี้นะครับผมคมใหญ่เนี่ยเขาได้บอกว่าผมไม่คิดว่าเม็ดเนี่ยจะเป็นเม็ดที่ใหญ่นะ ขาวน่าจะทิ้งมือนะครับผม เขาคิดว่าขาวไม่มีเหตุผลที่ต้องรับเลยถ้าขาวสมมติถ้าขาวรับใช่ไหมครับอาจจะต้องโดนโดนแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดนะครับผม เขาบอกว่าเม็ดที่ดำสิบเนี่ยถือว่าเป็นเม็ดที่ดีนะครับผมดีดีดีนะครับผมประมาณนี้นะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าดียังไงอาจจะต่อเปล่าแล้วก็ตรงนี้ถูกจับโจมตีหรือเปล่านะครับผมประมาณนั้น ก็ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์นะ อ่าฮะ ปึ๊บอ่ะซึบ หลังจากที่เดินตำแหน่งนี้นะครับผมคมใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าขาวเนี่ยทิ้งมือจากตรงกลางแล้วครับผมเขาอาจจะเลือกทิ้งมือจากตรงกลางแล้วไปสร้างบริเวณอื่นก็ได้นะครับผมก็คือแลกเปลี่ยนจากตรงบริเวณอื่นเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าตรงกลางเขาอาจจะแบบ ไม่ได้โฟกัสนะครับผมอาจจะ เขาก็บอกว่าอาจจะเล่นอย่างนี้ไปเลยจึ๊บอย่างนี้ก็ได้นะครับหนึ่งอ่ะทำลายใช่ไหม ดำทำลายใช่ไหมเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม อ่ะ เชื่อมนะครับผม ปิดตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็อย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่างเงี้ยออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าอย่างนี้ขาวก็ ก็ขาวก็ยังดูดีกว่านะครับ ก็ก็ชนะนะครับผมประมาณนั้น แสดงว่าตอนนี้ จินจิซอเนี่ยจินซอจินซอเนี่ยก็เลือกเดินได้หลายๆทางนะเอาจริงๆนะอืม เขาบอกว่า ถ้าสมมติว่าอ่า ขาวเลือกที่จะรักษานะครับผม อ่ะอย่างเงี้ยนะครับผมคมยายเนี่ยเขาก็บอกว่า เขาก็แบบรู้สึกก็ไม่ไม่ค่อยชอบนะแต่ก็สีขาวตรงกลางก็ถือว่าดูใหญ่นะครับผมก็ดูใหญ่นะครับผมประมาณนั้นนะ ก็ดูใหญ่ แต่ก็ผมก็คิดว่าทีซอก็น่าจะทิ้งมือแหละนะ ทิ้งป่ะนะอย่าดูก่อนจึ๊บอ่าทีซอตัดเลยนะครับผม โอ้แต่ แต่เขาบอกอีกนะ ว่า ไอ้เม็ดที่ร้อยสิบสองเนี่ยนะครับผมชินชินซอเนี่ย ตัด ทำไม <laughs> คือคนบรรยายเขาพูดเขาพูดแบบแบบนี้เลยนะว่า ถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้นะเพราะตอนนี้สถานการณ์เนี่ยคือเขาได้เปรียบแล้วนะครับผม คือในหมากล้อมเนี่ย พอเราได้เปรียบอะเราเล่นให้เล่นง่ายๆพอไม่จำเป็นต้องแบบ ไปสู้ไปตัดไปอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมซึ่งซินซอนเนี่ย เลือกที่จะตัดนะครับผมก็คมใหญ่เขาก็แบบ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นเลยอะเล่นทำไมก็ไม่รู้อะนะครับผมไม่มีเหตุผลนะประมาณนั้นนะครับผม อ่าไอ้ตัวเราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับผมก็หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรก็กระโดดธรรมดานะครับ อ่าแล้วก็สีขาวเลือกจะปิดบ้านนะครับ อ่าฮะ โอ้นี่สีดำได้เลือกแย่งเล่นก่อนด้วยนะอันนี้คมยายก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะครับ ก็ดำเนินต่อนะครับผม ร้อยสิบเก้าก็เหมือนแบบเอ็นเกมกันเล็กๆน้อยๆเนาะจังหวะนี้ อืม อ่ะต่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้โหดำก็เริ่มขาวเริ่มใหญ่เหมือนกันนะ อืม อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรคือ end game นะครับผมก็ end game ปกติกันไป ก็ไม่มีอะไรเขาก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรด้วยด้วยซ้ำนะครับผม อ่ะเขาบอกว่าอ่ะพอหลังจากเม็ดนี้นะครับผมเขาบอกว่าเม็ดร้อยสี่สิบแปดเนี่ยโอ้โหเป็นเม็ดที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ดีนะครับผมเป็นเม็ดที่เยี่ยมเลยนะครับผมก็คือแบบเป็นเม็ดที่แบบตัดขาดความสัมพันธ์ของสีดำออกมานะครับผมสมมุติว่าดำเชื่อมก็จะต่อออกตำแหน่งนี้นะครับผมประมาณนี้นะ โอเค โอเคก็เขาก็เชื่อมนะครับแล้วก็ต่อจริงๆด้วย เขาบอกว่าเม็ดร้อยห้าสิบเนี่ยเป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่สามารถหาได้แล้วนะครับเขามองไม่เห็นเลยว่าจุดไหนจะใหญ่ไม่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับผม แต่เขาก็บอกว่าดำมันก็สามารถหนีรอดได้เช่นกันด้วยการเล่นอย่างนี้เขาบอกพอหลังจากเนี้ยดำก็เดินไปเข้าหาเพื่อนอย่างง่ายๆเลยนะไม่มีอะไรแบบง่ายๆเลยนะครับผมอืมอ่าพอหลังจากโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะพอหลังจากที่เม็ดห้าสามเนี่ยเขาบอกเขาก็ยังมีมาบ่อยนะว่าสมมุติเนี่ยสมมตินะตอนเนี้ยขาวทิ้งมือนะครับผมขาวเลือกที่ทิ้งมือนะครับไปเล่นแบบอะไรอย่างเงี้ยจุดใหญ่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมแบบเนี้ยปุ๊บนะครับผมดำเนี่ยจะสามารถเล่นตำแหน่งนี้นะครับผมเชื่อมแล้วก็ปิดนี้ก็คือกินสีใช่นะกินสีขาวสองเม็ดนี้ได้นะครับประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็หลังจากนี้ก็เอ็นเกมกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมพอถึงจุดนี้นะครับผมพอหลังจากตรงนี้แล้วเขาบอกว่าเดินแค่นี้พอแล้วนะครับแต้มพอแล้วนะครับผมแต้มตอนนี้สีขาวชนะแล้วนะครับผมวันนี้นะโอ้เล่นโค้งเหรอเจพอเขาบอกว่าพอหลังจากเดินตรงนี้จบไปแล้วนะครับผมอ่ะพอหลังจากที่เขาได้เชื่อมตำแหน่งนี้เรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วผลลัพธ์ออกมาคือไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้สีขาวแต้มนำเยอะมากๆนะครับผมก็ไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเล่นยังไงก็ไม่ชนะนะครับเขาพูดอย่างนี้นะอืมเขาพูดอย่างนี้ได้เลยนะก็หลังจากนี้มันก็เกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับเป็นเกมปกติธรรมดาผลก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมก็ชินติซอเนี่ยชนะสามแต้มครึ่งนะครับผมคือเกมเนี้ยเราจะบอกว่าอะไรเดียสังเกตกันเพื่อนๆเห็นสังเกตอะไรกันไหมแม้กระทั่งคนบรรยายเองเนี่ยเขายังบอกเลยว่าอย่างจินติซอนเนี่ยก็ไม่รู้จะเดินทำไมนะครับผมแต่จินติซอนเนี่ยก็เลือกที่จะเดินแบบง่ายๆเห็นไหมก็แบบเออเลือกปิดพื้นที่ธรรมดาแทนที่จะเลือกที่จะแบบซับซ้อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับผมมีแค่เม็ดตัดตำแหน่งเนี้ยที่แบบคนบรรยายพูดว่าเป็นผมผมจะไม่เดินแล้วผมแบบแต้มนำอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปสู้หรือแบบไปทำอะไรเลยนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็คือพยายามเก็บแต้มธรรมดาก็แบบหมากล้อมเล่นง่ายๆอ่ะให้ง่ายๆไว้นะครับผมโอเคครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับแล้วเกมรอบแปดทีมสุดท้ายแล้วถ้าน้องเขาว่างอีกก็ผมอาจจะให้น้องเขาช่วยในการแปลให้นะครับผมแล้วถ้าใครอยากสนับสนุนน้องเขานะครับผมก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยเดี๋ยวผมก็ไปให้เขาเองนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ